ครับ วันนี้จะมา present เรื่องหัวข้อ Doing นะครับ Doing คือการลงมือทำงาน ทำงานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและมีความสุข การทำงานเราต้องทำร่วมกับคนอื่นกับเพื่อนกับ หัวหน้ากับลูกน้อง การที่เราจะทำงานเราต้องบริหารอยู่ มีอยู่ 8 ส่วน ที่จะทำให้เราทำงานแล้วมีความสุข อย่างแรกต้องรู้จักตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายคือเราจะทำอะไร ทำอย่างไร ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวันนี้เราจะทำอย่างสมมติว่าเราเป็นโปรแกรมเมอร์ วันนี้เราจะทำงานในส่วนไหน ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความคลุมเครือ เพราะว่าเราทำงานเป็นทีม อย่างที่สองการรู้จักบริหารเวลา ก็ คล้องจองกับข้อแรกครับ การบริหารเวลาก็คือ อย่างสมมติว่าเราทำงานเรามีหัวข้อหลายอย่าง เราได้รับมอบหมายงานมาหลายส่วน เราไม่ใช่ถ้าติดงานใดงานหนึ่งอยู่ เราไม่ใช่งงแต่งานเดียว ให้รู้จักบริหารว่างานนี้ติดไป 10-20 นาทีแล้วอาจจะไม่ได้ก็โพสต์ทิ้งไว้ แล้วก็ทำงานอื่นก่อน อันนี้เป็นการบริหารเวลา แล้วก็ 3 การเพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความมั่นใจก็คือว่ากล้าถาม กล้าพูด กล้าตอบ ถึงจะผิดเดี๋ยวก็มีคนช่วยแนะแนวให้ อย่างที่ 4 มีความร่วมมือ เพราะว่าเราทำงานเป็นทีมเวิร์ก ไม่มีงานเดี่ยว ทำกันก็อย่างน้อยก็3คน 2 คน ก็ต้องเข้าใจกันต้องคุยกันรู้เรื่อง อย่างที่ 5 ฝึกเป็นคนที่ชอบทำมากกว่าพูด ก็คือ อย่างน้อยก็ควรจะทำให้ได้อย่างที่พูด 6 รู้จักกระตุ้นเตือนตัวเอง การกระตุ้นเตือนตัวเองนี่ก็คือ active อยู่ตลอด ถ้า มึนง่วงก็ไปรดน้ำต้นไม้ 6 ปรับทัศนคติ ก็คือว่าทำงานคือไม่ทำเป็นเล่น แล้วก็ไม่ไปจมสองตอ
เจ็ด
7 ครับ 7 ก็คือว่าทำงานก็ทำให้จริงจัง เล่นก็ส่วนเล่น 8 การสร้างมนุษยสัมพันธ์ก็ ทำงานกันก็ควรจะคุยกันสนิทกันทุกคนครับ แล้วก็ การทำงานกันกับคนอื่น ความสำคัญก็อยู่ที่การสื่อสารในองค์กร ถ้าสื่อสารผิดพลาด ก็จะเกิดปัญหา ทั้งคุยกันไม่รู้เรื่อง เป้าหมายงานผิด ครับ ก็ การสื่อสารนะครับ ก็ จะมี ปัจจัยตามนี้ครับ 1ความจริงใจ ก็คุยกันด้วยความจริงใจ ก็ไม่จำเป็นต้องก็มีการชมบ้างถ้าเพื่อนทำดี หรืออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าอวยกันอะไรกันเกินไป สองก็ปรารถนาดีพูดคุยกันเสนอแนะกันปรึกษากันได้สามก็มีน้ำใจกัน รู้จักให้ขนมซื้อมาแบ่งกันกิน <laughs> อะไรเงี้ย
เขียว
อุปสรรคในการสื่อสารครับ การสื่อสารถ้าสื่อสารผิดก็จะเป็นอย่างที่พูดไปข้างต้นว่า มันจะเกิดปัญหาทั้งขอบเขตงานเนื้อหางาน ทำงานกันผิดพลาด อุปสรรคก็จะมีหนึ่งความรู้ที่แตกต่างกัน การรับรู้ข่าวสารเดียวกันแต่แตกต่างกันก็จะทำงานกัน ยาก จะเข้าใจกันคนละแบบ สองการบิดเบือนข้อมูลอันนี้ก็จะเกิดขึ้นบ่อยถ้ามีการ ส่งต่อผ่านกันแบบว่าหลายๆต่อคนนี้ คุยกับคนนี้แล้วก็ไปต่ออีกคนนึงไปต่ออีกคนนึง ถ้าเป็นขอบเขตงานก็อาจจะตกหล่นจากมี5-6อย่างอาจจะ บิดเบือนไปเหลือ4อย่าง3อย่าง แล้วก็3การกลั่นกรองข่าวสาร การกลั่นกรองข่าวสารก็ในกรณีที่ได้รับข่าวสารมาเฉพาะบางส่วน ก็ควรจะกลั่นกรองก่อนที่จะพูดออกไปเพราะว่าถ้าพูดไปไม่หมดความหมายมันอาจจะเปลี่ยนได้ 4จังหวะเวลาในการติดต่อสื่อสาร จังหวะก็คือว่าบางจังหวะที่ควรพูดก็พูดบางจังหวะที่ยังไม่ควรก็ควรจะยังไม่พูดครับการพัฒนาการสื่อสารมี10อย่างอย่างแรก สร้างความคิดให้ชัดเจนก่อนที่จะพูดอะไรก็คิดให้ชัดเจนก่อนว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไร พูดถึงอะไรความหมายที่ต้องการสื่อสารคืออะไร อย่างที่สองกำหนดเป้าหมาย ก็คือว่าจะพูดอะไรความหมายต้องการสื่อสารถึงแค่ไหน อย่างที่สามการพิจารณาสิ่งแวดล้อม อย่างที่สี่ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ก็อย่างสมมติว่าจะ present โปรแกรมอยู่ตัวหนึ่งถ้ายังไม่มั่นใจก็อาจจะแบบถามโพสต์ถามในบอร์ดถามพี่เอกถามพี่น้ำ ก็เพื่อให้ พูดได้ถูกต้อง อย่างที่ห้าควรระวังการสื่อสารทางสีหน้า ทางน้ำเสียงอาจจะ เครียดอยู่ทำงานอยู่แล้ว ยังไม่อยากตอบเพื่อนอาจจะแบบเดี๋ยวแต่ไม่ดึงหน้าใส่กัน อย่างที่หกพยายามทำการสื่อสารกับผู้ร่วมงาน พยายามคุยกัน อย่างที่เจ็ด คอยติดตามผลการสื่อสาร ถามอะไรไป คุยอะไรกันก็พยายาม ติดตามว่าคำตอบที่ได้เป็นอย่างไรอะไรครับ อย่างที่8วางแผนการสื่อสาร ทั้งเรื่องปัจจุบันและเรื่องในอนาคต อย่างที่9ควรปฏิบัติตามสิ่งที่พูดไว้ได้ อย่างที่10ควรเป็นผู้ฟังที่ดี มีคำถามไหมครับ
อืม
ขอบคุณอาจารย์ออฟจากสำนักอะไร
จากศิษย์อาจารย์รองเอมินดอฟ
เพิ่มอีกข้อหนึ่งห้ามพาดพิง
สต็อปนะ